สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผม ต้องบอกว่าแฟนๆชาวไทยเฮกันลั่นบ้านกันเลยทีเดียวครับผม เมื่อทัพช้างศึกของเราสามารถโชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยม อัดเอาชนะคีร์กิซสถานไป สอง ประตูต่อศูนย์ในการประเดิมนัดแรกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม โดยศุภชัยใจเด็ดสุดๆไปเลยครับต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเราเป็นทีมแรกนะครับ ในแถบอาเซียนที่สามารถคว้า สาม แต้มแรกได้สำเร็จแหม่ปรบมือกันดังๆสิครับ และหลังจากทีมชาติไทยของเราสามารถคว้า สาม แต้มมาได้ ก็มีคอมเมนต์ต่างๆ มากมายจากชาวอาเซียนครับ รวมทั้งชาวเวียดนาม ที่ก่อนเริ่มการแข่งขัน พวกเขามีการอุ่นเครื่องกับคีร์กิซสถานครับแต่พวกเขาแพ้ไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ หลังจากที่ไทยของเราสามารถยิงเอาชนะคีร์กิซสถานไปได้ แฟนเวียดนามบางคนบอกว่านัดกระชับมิตรกับคีร์กิซสถานนี่เวียดนามไม่ได้เอาจริงนะ บางคนก็บอกว่าการต่อบอลของไทย พวกเขาทำได้อย่างดีเยี่ยมและยอดเยี่ยมมากๆ มันช่างแตกต่างจากโค้ชคนเดิมของเขา บางคนก็บอกว่าโอกาสในการเข้ารอบของพวกเขาช่างสดใสในเวลานี้ และพวกเขาเองตอนนี้เปรียบเสมือนญี่ปุ่นแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม่คอมเมนต์จากเวียดนามดีๆเดี๋ยวนี้ก็ฟังสบายใจนะครับผม อย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากชาวเวียดนามกันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากชาวเวียดนามที่พูดถึงไทย ภายหลังเอาชนะคีร์กิซสถานไป สอง ประตูต่อศูนย์จะเป็นอย่างไรไปฟังคอมเมนต์กันแบบเต็มๆกันเลยครับ มาเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าทีมอาเซียนทุกทีมแพ้มากกว่า สอง ประตูขึ้นไป นัดนี้ไทยสามารถยิงได้ สอง ประตู ถือว่าไทยเนี่ยประกาศให้ทีมอาเซียนทีมอื่นได้รับรู้ว่าพวกเขาแข็งแกร่งขนาดไหน บางคนก็บอกว่าหวังว่าไทยจะชนะหลังจากนี้อีกหนึ่งนัด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในค่ำคืนนี้รวมทั้งเวียดนามพวกเราส่งกำลังใจให้ไทยนะ ขอบคุณมากๆครับ บางคนก็บอกว่านี่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าลีกของประเทศไทยยังคงเป็นลีกที่ดีที่สุดในอาเซียน บางคนก็บอกว่าขอแสดงความยินดีประเทศไทย พวกคุณทำให้ทีมอาเซียนเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเล่นได้ดีมาก จริงๆแล้วพวกเขาควรยิงถึง สี่ ประตูต่อศูนย์แหม่แอร์ก็อยากเป็นอย่างนั้นครับ เจอทั้งคานเจอทั้งเสาครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโดยทั่วไปแล้วไทยเนี่ยเป็นกลุ่มที่ง่ายที่สุดที่เขาเผชิญหน้ากับทีมที่ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ ส่วนอาเซียนทีมอื่นเจอทีมที่แข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นการได้สามแต้มของไทยถือว่าเป็นเรื่องที่ มันธรรมดามากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมเวียดนามเองพวกเราโดนคีร์กิสถานชนะไปสองประตูต่อหนึ่งแต่ทำไมทีมไทยถึงสามารถเอาชนะพวกเขาได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการต่อสู้ของไทยดูดีมากมันช่างแตกต่างกับของเดิมที่ฉันรู้จักคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าประเทศไทยเล่นได้อย่างรัดกุมกว่านี้พวกเขาเองจะมีไม่น้อยกว่าสี่ประตู คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยฉันหวังว่าเวียดนามของเราจะสามารถทำได้ดีกว่าไทยเอาที่สบายใจนะครับแฟนเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าปกติไม่ใช่หรือเพราะไทยเจอทีมที่อ่อนแอกว่าเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าไทยแข็งแกร่งนะพวกเขาเองเจอทีมที่อ่อนคีร์กิซสถานไม่ใช่ทีมที่ดีแหมแล้วนัดกระชับมิตรใครนะครับที่แพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมไทยพวกเราเวียดนามจะไปเจอคุณในรอบรองชนะเลิศครับคอมเมนต์มาได้ไงกันเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้ฉันมีลางสังหรณ์ว่าไทยจะเล่นได้ดียิ่งขึ้นไปอีกแหมขอบคุณเวียดนามมากครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวันนี้ฉันดูการแข่งขันของไทยกับคีร์กิสถานทำไมฉันรู้สึกง่วงขึ้นมาทันทีแหม่พูดไปเลยครับตามนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นของไทยนี่ทำให้เกิดความแตกต่างแม้จะเป็นผู้เล่นชุดเดิมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเล่นก็ดูเหมือนสมัครเล่นเล่นก็ดูน่าเบื่อบอลเท้าต่อเท้าก็ยังไม่ดีก็แค่ชนะสองลูกโชคดีที่ไทยยังไม่เจอทีมที่แข็งแกร่งไม่นั้นพวกเขาคงจะแพ้ไปแล้วครับตามนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านัดต่อไปไทยเจอโอมานและก็ซาอุดิอาระเบียฉันยังไม่คิดว่าไทยจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าด้วยทักษะการเล่นของผู้เล่นไทยฉันบอกเลยว่าไม่ได้ด้อยไปกว่าญี่ปุ่นเลยในตอนนี้แต่ฉันแค่รู้สึกว่าสภาพร่างกายและความแข็งแกร่งของไทยยังไม่ได้พัฒนาขึ้นอย่างเต็มที่ฉันหวังว่าหลังจากนี้ไทยจะพัฒนาความแข็งแกร่งของผู้เล่นไปพร้อมกับเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้เล่นไทยพวกคุณทำได้ดีมากพวกคุณสมควรและเหมาะสมแล้วกับชัยชนะในนัดนี้แม้ฉันจะรู้สึกว่าผิดหวังนิดหน่อยกับผลสกอร์ในนัดนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบอลไทยเองก็มีผู้เล่นบางส่วนที่เล่นได้ดี แต่ส่วนมากก็เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนคีร์กิสถานพวกเขาอ่อนแอเกินไป ตอนแรกฉันคิดว่าจะดูทั้งแมตช์แต่รู้สึกว่าไม่น่าดู ดูอินโดเล่นเมื่อวานรู้สึกว่าเล่นดีกว่าไทยซะอีกครับตามนั้นครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเองนายใครบอกว่าไทยเล่นไม่ดี ฉันรู้สึกว่าไทยแค่ยังยิงไม่คมเท่านั้น ไม่อย่างนั้นพวกเขามีสี่ประตูขึ้นไปอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมบอกว่าไทยเล่นไม่เก่ง เวียดนามของพวกเราเองนัดกระชับมิตรแพ้ไป สองหนึ่ง แล้วจะให้ฉันคิดอย่างไร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมเวียดนามของเราต้องพยายามให้หนักขึ้น เพื่อจะเก็บสามแต้มให้ได้เหมือนกับไทย และสุดท้ายเขาบอกว่าประเทศไทย พวกคุณก็ได้เจอแค่ทีมที่อ่อนแอ การกินหรือการชนะของพวกคุณกับคีร์กิสถานไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเวียดนาม เอาที่สบายใจครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม ก็จบไปแล้วครับ คอมเมนต์จากแฟนๆเวียดนามครับ ส่วนมากก็มาขิงไทยว่าเนี่ยทีมไทยเองเนี่ยเจอคีร์กิสถานเป็นทีมที่อ่อนแอแม่ก็นัดกระชับมิตรเวียดนามเนี่ยแพ้ไป สองหนึ่ง ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะครับผม แต่ทุกท่านครับ ทีมชาติไทยของเราจะลงทำการแข่งขันในนัดต่อไปนัดที่สอง เจอกับทีมชาติโอมานนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ ต้องบอกว่าแฟนๆชาวไทยพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ ถ้านัดนี้ไทยชนะอีกหนึ่งนัด ลืมว่าประเมออีกหนึ่งนัด ก็จะมีโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปอย่างสูงครับผม แต่อย่างไรครับ ฝากแฟนๆชาวไทยครับ อย่าลืมส่งเสียงเชียร์ส่งแรงใจให้กับทัพช้างศึกของไทย ผ่านเข้ารอบลึกๆให้ได้นะครับผม ขอเสียงเชียร์หน่อยครับ ทัพช้างศึกสู้ๆ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม ไทยแลนด์